สวัสดีเช้าวันจันทร์จ้ะทุกคน กินข้าวเจ๊กครับมื้อนี้ สั่งมาร้อนๆเลยครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็น้ำพริกกะแจ่ว แล้วก็พริกกะแจ่วคือกันบ่พี่น้อง คือกันล่ะเนาะ <laughs> กระเจี๊ยบเขียวกับกระเทียมนะฮะ เดี๋ยวพาไปเอาไอ้นี่จักแป๊บพี่น้อง มื้อนี้จะยืนกินครับ นี่ เอาบักพริก พริกสองหน่วยก็พอ กินหยัง เผ็ด ยืนกินครับมื้อนี้ สมุนนั่งกินสมุนกวนพี่น้องเบิ่ง <laughs> ขนาดหมายังหนาวเลยอะ ใส่เสื้อกันหนาวอย่างดีเลย ยืนกินครับผม โอ้ย หนาวครับพี่น้อง หนาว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 พี่น้องเอ้ย จิ้มลงไป ขอถ่าย ขอรูปจักรูปหนึ่งพี่น้อง ก่อนสิทานนะครับเนาะ นี่ โอเคจ้ะ เสร็จแล้ว มาพี่น้องเอ้ย สัปดาห์แรกนะครับ ทำงานสู้ๆครับผม ผู้ใดอยู่ต่างถิ่นต่างแดน สู้ๆ อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> อยู่ไสก็ต้องอดทน อยู่บ้านเฮาก็ต้องอดทน อยู่ไกลก็ต้องอดทน หาเงินเพื่อครอบครัวพี่น้อง ผัดหมูใส่ผัก รสชาติจะออกจืดๆเค็ม แต่มันจืดๆแบบนัวนะครับ เสื้อสามตัวพี่น้อง เอา น้ำมูกก็ไหลพี่น้อง ออกอัตโนมัติ โดยไม่ได้สั่งการ ชีวิตบ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง กินให้อิ่มท้องแล้วเดินสู้ต่อครับ